สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ตี 3กว่าๆนะคะ เราจะไปขายของกัน
วันนี้ป้าหนึ่งมาขายของที่ตลาดนัดอีกแล้ว แต่คราวนี้เป็นตลาดนัดเช้านะคะ ก็เลยออกมาตั้งแต่ตี 3กว่าๆหลังจากหาอะไรรองท้องเรียบร้อยเราก็มาถึงทำเลที่เราจะตั้งร้านนะคะ ตอนนี้ตี 4นิดๆอยากรู้ใช่ไหมป้าขายอะไร นี่เลยจ้า วันนี้ป้าหนึ่งมาขายมินิเค้ก เป้าหมายวันนี้จริงๆต้องบอกว่าไม่เน้นกำไรแต่ว่าเน้นแบ่งปันค่ะ เพราะนอกจากจะเอามาขายแล้ว เราจะทำอีกล็อตหนึ่งไปแจกด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูวิธีการทำเค้กกันก่อนเลยนะ นำไข่ไก่มา 7 ฟอง ป้าใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ตามด้วยน้ำมันพืช 7 ช้อนโต๊ะหรือ 105 ml นะคะ ไม่ใช่กรัม จะใช้น้ำมันอะไรก็ได้อย่างเช่นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าวอะไรแบบนี้นะคะ กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชาครึ่ง แป้งเค้ก 180 กรัม น้ำตาลทราย 215 กรัม ผงฟู 2 ช้อนชากับอีกเศษ 1/4 ช้อนชา เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา คนนิดหน่อยให้พอแป้งจมลงไปด้านล่างจะได้ไม่ฟุ้งกระจายตอนตี นำ SP มา 18 กรัมจำเป็นต้องใช้นะคะ ป้าย SP ไปที่หัวตีแบบนี้ SP เนี่ยจะช่วยให้เนื้อเค้กของเราฟูแล้วก็นุ่ม ตีส่วนผสมทั้งหมดด้วยความเร็วสูงสุดเป็นเวลา 5 นาที สูตรนี้ 1 สูตรจะสามารถเทใส่พิมพ์ขนาด 10 คูณ 10 นิ้วได้ทั้งหมด 2 พิมพ์นะคะ แต่เนื้อเค้กจะไม่ได้สูงนะ เพราะว่าป้าทำเป็นมินิเค้กชิ้นเล็กๆค่ะ ใครอยากได้เนื้อเค้กที่สูงขึ้นสามารถเลือกใช้ถาดที่มีขนาดเล็กลงได้ แต่ถ้าเปลี่ยนขนาดถาดต้องไปปรับเวลาอบเอาเองนะจ๊ะ ในระหว่างที่ตีแนะนำว่าให้หยุดเครื่องแล้วปาดโถตีสัก 1-2 ครั้งด้วยนะ หลังจากตีไปแล้วเราจะเห็นว่าเนื้อเค้กของเรานะคะ ฟูขาวขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีลักษณะข้นๆขึ้นด้วย เมื่อตีครบ 5 นาทีแล้ว ให้ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก 1 นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศ เมื่อตีเสร็จแล้วนำถาดขนาด 10 คูณ 10 มานะคะ แล้วปูรองถาดด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบด้วยนะ นำเนื้อเค้กที่ตีได้เทใส่ถาดขนาด 10 คูณ 10 โดย 1 สูตรจะสามารถเทใส่ถาด 10 คูณ 10 ได้ทั้งหมด 2 ถาด พยายามเฉลี่ยให้เนื้อเค้กใกล้เคียงกันทั้ง 2 ถาดนะจ๊ะ เกลี่ยเกลี่ยเนื้อเค้กให้ไหลไปให้ทั่วถาด กระแทกพิมพ์แรงๆสัก 3-4 ครั้งก่อนนำเข้าไปอบ 1 สูตรจะได้ 2 ถาดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นไปอบกัน นำขนมเข้าอบไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาอบให้เรียบร้อยก่อนนำขนมเข้าอบนะ ป้าจะอบด้วยไฟ 170 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 20-25 นาทีหรือจนกระทั่งสุก ถ้าเตาอบใครอันเล็กนะคะ เค้กอีก1ถาดสามารถตั้งรออบได้นะ แต่เมื่อเค้กก้อนแรกนำออกมาจากเตาอบ ต้องรีบอบเค้กถาดที่2ทันทีนะคะ หลังอบนำเค้กออกมาแล้วกระแทกพิมพ์แรงๆสัก 3-4 ครั้ง จากนั้นค่ะ วางพักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิท อย่างที่บอกตัวเค้กป้าจะทำไม่สูงมากนะคะ นี่นะเค้กจะสูงประมาณนี้เท่านั้นเอง ตัวหน้าขนมนะคะ ใครไม่ชอบหลังจากเค้กเย็นสนิทแล้วสามารถลอกออกได้นะจ๊ะ ช่วงที่รอให้เค้กเย็นเรามาตีตัววิปครีมกัน เนื่องจากเราจะนำไปขายที่ตลาดนัด และเอาไปทำแจกดังนั้นป้าต้องการวิปครีมตัวที่ทนความร้อนค่อนข้างดี ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นตัวอื่นใดไปไม่ได้นอกจากซันวิปเท่านั้น ซันวิปเมื่อตีแล้วสามารถวางทิ้งไว้นอกตู้เย็นที่ 32-35 องศาเซลเซียส ได้นาน 2-3 ชั่วโมงเลย การใช้งานซันวิปให้นำออกจากช่องฟรีซมาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเตรียมไว้ล่วงหน้า 1 คืนค่ะ แล้วก็เขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ เทซันวิปลงโถตีที่แห้งและสะอาดโดยเราจะเทลงไปไม่เกิน 20% ของโถตี หัวตีโถตีถ้าเป็นไปได้แช่เย็นก่อนนำมาใช้จะช่วยให้ตีวิปครีมได้ง่ายขึ้นนะคะ ตีซันวิปด้วยความเร็วกลางจนกระทั่งขึ้นฟู ตัวซันวิปที่นำมาใช้งานเนี่ยควรจะต้องเย็นจัดๆนะคะ แต่ไม่ใช่เย็นเป็นน้ำแข็ง แล้วข้อดีของตัวซันวิปนอกจากทนร้อนแล้วจะบอกว่าเขามีรสหวานอยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงเพิ่มซันวิปสามารถหาซื้อได้ที่ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ชั้นนำทั่วประเทศ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ จากเพจ Facebook ของ Rich ยังไงเดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะ ตัวซันวิปถ้ายังไม่เปิดกล่องสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 2 อาทิตย์ แต่ถ้าเปิดกล่องแล้วรีบใช้ให้หมดภายใน 1 อาทิตย์นะจ๊ะ อีกหนึ่งข้อที่อยากจะบอกไว้วิปครีมเมื่อนำออกมาจากช่องฟรีซแล้วเก็บไว้ที่ตู้เย็นช่องธรรมดาแล้ว เราจะไม่นำกลับไปฟรีซซ้ำแล้วนะคะ เพราะว่าตัววิปครีมจะตีให้ขึ้นฟูได้ยาก หลังจากที่ตีวิปครีมจนกระทั่งขึ้นฟูได้แบบนี้แล้ว ให้เราตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกสัก 30 วินาที เพื่อให้วิปครีมเนียนขึ้นจะได้ปาดแล้วสวยๆ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยตีง่ายฟูไวทนร้อนสุดๆ ถ้าใครอยากได้วิปครีมเป็นสีต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ คือหลังจากที่เทวิปครีมลงไปในโถตีแล้วก็หยดสีผสมอาหารสีที่ชอบลงไป จากนั้นก็ตีให้ขึ้นฟูเหมือนเดิม นี่สีสวยหวานมากๆ หลังจากตีวิปครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำเค้กที่พักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทแล้วมา โปะวิปครีมลงไปด้านบน เค้ก1ก้อนแบบนี้ป้าจะใช้วิปครีมประมาณ100กรัมค่ะ ปาดวิปครีมให้เรียบ <laughs> ก็ไม่ต้องเรียบเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ป้าเองก็ปาดไม่ค่อยเรียบนะ ไม่ต้องซีเรียสมาก เนื่องจากว่ายังไงเดี๋ยวเราจะต้องบีบตกแต่งด้านบนอยู่แล้ว หลังจากปาดวิปครีมแล้วทำการตัดเค้ก โดยขนม1ก้อนแบบนี้นะคะ ป้าจะตัดแบ่งเป็นทั้งหมด 25 ชิ้นเล็ก ในการตัดถ้าอยากให้รอยตัดคมสวย แนะนำให้เอาเค้กแช่ตู้เย็นเก็บไว้ก่อนสัก1คืนค่ะ แรปเค้กให้เรียบร้อยด้วยนะ อย่าให้โดนลมโดนอากาศเดี๋ยวเค้กจะแห้งไม่อร่อย เวลาตัดป้าจะกดมีดลงไปตรงๆนะคะ จะไม่เฉือนเค้ก แล้วก็พยายามเช็ดมีดทุกครั้งหลังตัด นำเค้กที่ตัดแล้วใส่กล่อง วันนี้ป้าใช้กล่องเบอร์ E121 เค้กที่ทำแล้วสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 2-3 วันนะคะ มาดูการบีบตกแต่งกันนะคะ เดี๋ยวป้าจะบีบให้ดูทั้งหมด 12 ลายก่อนนะ นำ filling สีและรสต่างๆที่ชอบมาใส่ถุงบีบ จากนั้นบีบได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูลายแรก แตงโม ใช้ filling สีเขียวบีบเป็นโค้งๆ ตามด้วย filling สีแดงค่ะ เติมลงไปให้ดูเหมือนเนื้อแตงโม ใช้ filling สีดำบีบทำเป็นเม็ดแตงโม สามารถโรยน้ำตาลเม็ดสีต่างๆได้ตามชอบ แต่น้ำตาลโรยพวกนี้เตือนไว้นิดนึงนะคะ ถ้าโรยทิ้งไว้นานๆเนี่ย มันอาจจะมีการละลายเยิ้มของสีบ้างเป็นเรื่องปกติ มาดูเค้กก้อนที่2ค่ะ ป้าจะทำเป็นรูปส้มง่ายๆเลย ต่อที่ลายองุ่น ง่ายสุดๆ นำ filling สีม่วงมาบีบเป็นลูกกลมๆ ใช้ filling สีดำทำเป็นเหมือนก้าน แล้วก็สามารถใช้ filling สีอื่นๆตกแต่งเพิ่มได้ตามชอบ ถัดมาลายนี้ก็ง่าย เชอรี่ ต่อที่ลายเด็กผู้ชายแบบมินิมอล ทำแบบมินิมอลเพราะว่าถ้ายากกว่านี้ก็คือทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะ ทำเป็นหน้าง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ filling สีต่างๆแต่งแต้มนะคะ เพื่อความสวยงาม มีผู้ชายแล้วก็ต้องมีผู้หญิงใช่ไหม ก็เป็นแบบมินิมอลเช่นกัน คือลายพวกนี้สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วย ถ้าเกิดว่าทำคล่องแล้วเนี่ย กล่องนึงใช้เวลาแบบแป๊บเดียวเองค่ะ ผลไม้อีกหนึ่งตัวที่วาดง่ายสุดๆ สตรอเบอรี่ ถัดมาเจอกับสายรุ้งฟรุ้งฟริ้ง ส่วนปลายรุ้งอันนี้ป้าจะวางตัวเยลลี่ลงไปนะคะ นี่ก็น่ารักดี มาดูชิ้นถัดมาเลยจ้า ป้าจะทำเป็นรูปน้องแมว มีแมวแล้วก็ต้องมีน้องหมา ส่วนชิ้นนี้ป้าจะทำดอกไม้ใช้เยลลี่ทำเป็นเกสรตรงกลาง ลายสุดท้ายที่ใครๆก็ต้องวาดได้หัวใจ เสร็จแล้วจ้าตัวอย่างลายง่ายๆ 12 ลายเอาไปดัดแปลงเพิ่มเติมกันได้เลยนะ ถ้าวาดลายไม่เป็นสามารถใช้มัชเมลโล่และน้ำตาลสีต่างๆโรยตกแต่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าอยากลดต้นทุนตัวมัชเมลโล่ตัดแบ่งครึ่งได้นะ ตัวมัชเมลโล่ถ้าทำแล้วเก็บแช่ตู้เย็นไว้อาจจะดูชื้นขึ้นเป็นเรื่องปกติเด้อ ตัวเค้กนะคะ หลังจากที่ตัดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะบีบตกแต่งก่อนแล้วค่อยนำมาบรรจุใส่กล่องก็ได้นะคะ คือปรับกันเองได้เลยนะตามความถนัด จะบีบลายให้ครบ แล้วค่อยตัดแล้วค่อยใส่กล่องก็ยังได้เลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ สิ่งสำคัญในการบรรจุลงกล่องก็คือ ระวังจะทำคว่ำนะคะ นี่เสร็จแล้ว ขนมที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้าเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ค่ะ ตอนเช้าเมื่อจะนำไปขายป้าก็เอามาใส่ในถังน้ำแข็งแบบนี้ ในถังน้ำแข็งแนะนำให้ใส่เจลเย็นไว้ด้วยค่ะ เพื่อช่วยรักษาความเย็นของตัวเค้กในระหว่างที่นำออกไปขาย ไม่แนะนำให้ใช้พวกน้ำแข็งนะคะ เนื่องจากน้ำแข็งเมื่อละลายแล้วมันจะเป็นน้ำ แล้วน้ำมันอาจจะซึมเข้าไปในตัวเค้กทำให้เค้กเสียหายได้ การใช้เจลเย็นจะช่วยลดปัญหานี้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะไม่เปลืองด้วยค่ะ เพราะว่าเจลเย็นเมื่อหายเย็นเราสามารถนำไปฟรีซแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ถ้าไม่มีลังน้ำแข็งก็สามารถใช้ลังโฟมแบบนี้ได้นะคะ ก่อนออกไปขายเดี๋ยวเรามาลองดูต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นกันนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้ก 1 สูตร 61 บาท 82 สตางค์ ขนม 2 ถาดนะคะ จะใช้ซันวิปอยู่ที่ 200 กรัม ดังนั้นต้นทุนค่าซันวิปต่อขนม 2 ถาด จะอยู่ที่ 28 บาท เมื่อเรานำต้นทุนในส่วนของซันวิปแล้วก็เนื้อเค้กมารวมกัน ต้นทุนจะอยู่ที่ 89 บาท 82 สตางค์ ขนม 1 สูตรทำได้ 2 ถาด 1 ถาดตัดได้ 25 ชิ้น ดังนั้น 2 ถาดตัดได้ 50 ชิ้นนะคะ ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนค่าซันวิปแล้วก็เนื้อเค้กต่อ 1 ชิ้น ต้นทุนจะอยู่ที่ 1 บาท 80 สตางค์เท่านั้นเอง กล่อง E121 ต้นทุนตกอยู่ที่ใบละ 55 สตางค์ เมื่อนำต้นทุนค่าซันวิป เนื้อเค้กแล้วก็กล่องมารวมกัน ต้นทุนจะอยู่ที่ 2 บาท 35 สตางค์ อันนี้ยังไม่รวมบรรดา filling ของตกแต่งต่างๆ สกอตเทปที่ใช้แปะกล่องเค้ก ค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุง ค่าจีปาถะอื่นๆนะคะ ตัวนี้ถ้าจะให้ขายจริงๆป้าว่า ขายกล่องละ 7 บาท 3 กล่อง 20 น่าจะกำลังพอดีค่ะ แต่วันนี้ป้าไม่ได้เน้นกำไรมากนะคะ เน้นแค่พอได้ทุนสำหรับเอาไปทำแจกก็พอ แล้วอีกอย่างอยากจะขายให้มันราคาถูกหน่อยจะได้จับต้องได้ง่าย จะได้ขายออกไวๆ ดังนั้นป้าก็เลยตัดสินใจที่จะขายที่ชิ้นละ 6 บาทจ้า สำหรับตลาดเช้าวันนี้ป้าเอาเค้กออกมาขายทั้งหมด 300 ชิ้นนะคะ เอามาลองตลาดดูเนาะ ตัวเค้กนำขึ้นมาโชว์แค่นี้ก่อนค่ะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าขายออกไปแล้วเนี่ย เราค่อยทยอยนำจากกล่องโฟมจากลังน้ำแข็งขึ้นมาเติม ยังจัดร้านไม่ทันเสร็จลูกค้าคนแรกมาแล้วจ้า ขณะนี้เป็นเวลา 4:17 นาทีนะจ๊ะ
ใช่
เอามาสองอัน
เลือกเลยจ้าเอาลายไหน สตรอเบอรี่ใช่ไหม
อืม
เอากี่ชิ้นจ้า
สองนี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่ง
แตงโมกับสตรอเบอรี่นะ ประเดิมให้เลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย่ 4:17 นาทีเปิดบิลไปแล้ว 2 ชิ้นจ้า เดี๋ยวป้าจะฝากร้านไว้กับน้องนะคะ เพราะว่าป้ามีภารกิจถัดไปค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาที่ร้านอีกรอบนึงนะ ภารกิจถัดมาค่ะ เมื่อคืนป้าปาดครีมแล้วก็เอาเค้กใส่กล่องไว้โดยที่ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ เมื่อกี้แอบแวบกลับบ้านไปตกแต่งเค้กมาจ้า แล้วก็นี่ค่ะ เรานำเค้กมา 100 ชิ้นมาที่วัด เดี๋ยวจะฝากเจ้าหน้าที่แจกคนที่มาทำบุญ
6:33 นาทีนะจ๊ะ จะเอาฝากแจกอะค่ะ
ฝากไว้เลยค่ะเดี๋ยว
ไว้ตรงไหนดี
ไว้บนโต๊ะนี่เลยได้ได้
เพราะว่ามันเป็นเค้กอะค่ะ
ได้ค่ะได้ได้
อ๋อเดี๋ยววางเลยเดี๋ยวแจกให้
วางไว้เลยค่ะขอบคุณมาก
ตรงโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูแจกให้ค่ะ
ค่ะ
ภารกิจถัดมาเราจะเอาเค้กไปวางแจกที่หน้าร้านกาแฟค่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นเค้กอีกล็อตหนึ่งนะคะ จริงๆมีอีกนะ เอามาโชว์แค่นี้ก่อน เดี๋ยวอันนี้นะคะ คุณคะ คุณคะ <laughs> อันนี้ฝากแจกลูกค้าด้วยนะคะ โอเค เสียงสองเสียงสามมากนะคะ โอเค หมดแล้วบอกนะจ๊ะ มีอีกนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะแจกตรงนี้ประมาณ100 ชิ้นนะจ๊ะ ขณะนี้เป็นเวลา
ครับ
6:55 จ้า เสร็จภารกิจที่3
กลับมาที่ร้านจ้า ขณะนี้เป็นเวลา 7:21 น.เค้กเหลือแค่นี้แล้วนะ ส่วนหนึ่งน่าจะเพราะวันนี้เป็นวันพระด้วยค่ะ คนเขาก็แบบมาเลือกซื้อไปใส่บาตรอะไรประมาณนี้ จะบอกว่านับตั้งแต่เปิดร้านมานี่ก็น่าจะวางเค้กทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าๆได้แล้วอะค่ะ ดูสิ สภาพเค้กยังคงแบบดีงามอยู่เลยนะคะ ซันวิปนี่เขาเลิศจริงอะไรจริง 7:39 น.ไปเดินช้อปปิ้งมาค่ะ พอกลับมาที่ร้านน้องขายไปอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเค้กแค่ 10 ชิ้นสุดท้ายแล้ว แต่ปัญหาก็คือฝนตกแล้วจ้า สาดเข้าหลังร้านเต็มๆ 7:42 น.จะบอกว่าลูกค้ามาเหมาไปแล้วจ้า 10 ชิ้นสุดท้าย เย้ 10 ชิ้นสุดท้ายก็เลยลดราคาให้ลูกค้านะคะ เป็น 10 ชิ้น 50 บาทจ้า
10 ชิ้น 50 ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ 300 ชิ้นเวลา 7:42 นาที เย้ เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านแล้วนะ
เก็บของเสร็จแล้ว เย้ ดีใจมากเลย จะบอกว่าเค้กชิ้นนี้ค่ะ หลงอยู่ในรถ 1 ชิ้น โชคดีมากๆเลย อันนี้ตั้งแต่ตี 4ใช่ไหม ถึง 8 โมงกว่าๆ ก็ 4 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ เค้กยังสภาพสมบูรณ์สวยงามอยู่เลยอะค่ะ ซันวิปนี่เขาดีจริงอะไรจริงนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะวันนี้ฝนตกอากาศไม่ได้ร้อนจัดด้วยจ้า วิปครีมก็เลยสามารถคงสภาพสวยอยู่ได้นานทีเดียว ป้าขอตัวไปจัดการเจ้าเค้กชิ้นนี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า